แอดแอดมีแต่แม่เลี้ยงเหรอพ่อเลี้ยงไม่มีบ้างเหรอครับแอดนั่นแหละครับเป็นที่มาของคลิปนี้ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับนางเอกของเราก็กำลังทำงานบ้านอยู่นะครับแล้วสักพักหนึ่งคุณแฟนเนี่ยก็ได้เดินมาหาแล้วก็ได้บอกกับนางเอกของเรานะครับว่าผมมีเรื่องจะคุยกับคุณนะครับนางเอกของเราก็เลยได้ถามนะครับว่ามีเรื่องอะไรไอ้พระเอกของเราก็เลยบอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องงานแต่งนั่นแหละครับนางเอกของเราก็อ๋อบางอ้อไปเลยนะครับแล้วนางเอกก็ได้ถามนะครับว่าอยากคุยเรื่องไหนเพิ่มเติมผมรู้นะครับว่าคุณนะไม่อยากเชิญพ่อเลี้ยงของคุณมางานแต่งของเราผมเนี่ยอยากให้มันถูกครรลองตามประเพณีบ้านเรานะครับอย่างน้อยเขาก็ยังเป็นพ่อของคุณนะครับผมว่าเราเชิญเขามางานแต่งเราดีกว่านะครับแต่นางเอกของเราก็ได้พูดบ่ายเบี่ยงไปนะครับว่าวันหลังค่อยคุยกันนะคะแต่พระเอกก็คะยั้นคะยอนะครับให้นางเอกของเราพูดให้ได้จนนางเอกโมโหนะครับจากนั้นพระเอกก็เลยต้องยอมนะครับแล้วก็ได้ขอโทษนางเอกไปนะครับงั้นวันหลังเราค่อยคุยกันก็ได้นะครับถ้าคุณมีเรื่องไม่สบายใจอะไรคุณเล่าให้ผมฟังก็ได้นะครับค่ะเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวฉันอธิบายให้คุณฟังนะคะหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินจากไปนะครับคือไอ้พ่อเลี้ยงที่พระเอกคะยั้นคะยอจะให้มางานแต่งเนี่ยนะครับมันเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนางเอกของเราตั้งแต่แรกเลยนะครับนางเอกของเราเนี่ยตั้งแต่เกิดมาก็คือไม่มีพ่อเลยก็อยู่กับแม่มาจนอายุประมาณ10กว่าขวบนะครับจากนั้นคุณแม่เนี่ยก็เลยได้ไปแต่งงานใหม่หลังจากแต่งงานได้ประมาณปีหนึ่งนะครับคุณแม่ก็ได้เสียชีวิตก็เลยทำให้นางเอกของเรานะครับอยู่กับพ่อเลี้ยงแล้วมันก็เกิดเหตุไม่คาดฝันนะอย่างที่เราเข้าใจกันนั่นแหละครับหลังจากนั้นนางเอกของเราก็เลยหนีออกจากบ้านแล้วก็มาหางานทำแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับแล้วก็ได้มาพบรักกับไอ้พระเอกของเรานั่นแหละก็เลยทำให้นางเอกของเรานะครับไม่อยากจะให้พ่อเลี้ยงมันมาเพราะว่ามันมีปมแบบว่านั่นแหละครับตามนั้นแหละตัดมาอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นตอนเย็นนางเอกของเราแล้วก็คุณสามีนะครับกำลังกินเวลาอยู่หลังจากกินเวลาเสร็จแล้วนะครับไอ้คุณสามีก็ได้เน้นย้ำเรื่องเดิมนะครับเรื่องที่จะไปเชิญพ่อเลี้ยงเนี่ยมางานแต่งนางเอกของเราก็ได้ปฏิเสธแล้วก็ด่าไปอีกทีนึงนะครับจากนั้นมันก็เลยได้นอนหลับแบบไม่ฝันดีนะครับตัดมาเป็นเช้าวันใหม่นะครับมีคนมากดออดหน้าบ้านสักพักหนึ่งนะครับพระเอกของเราก็ได้เปิดประตูออกมาจ้าเอ๋เป็นพี่หัวโล้นนะครับพระเอกก็เลยได้ถามนะครับว่าคุณเป็นใครหรอครับจากนั้นตาลุงหัวโล้นเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าฉันเป็นพ่อของแม่ของนายนั่นแหละจากนั้นพระเอกก็เลยได้เชิญเข้าบ้านไปนะครับสักพักหนึ่งนางเอกของเราได้กลับมาแล้วก็ได้มาจ้าเอ๋กับพี่หัวโล้นนะครับนางเอกของเราก็ตกใจนิดนึงนะครับส่วนไอ้พ่อเลี้ยงนะครับก็ได้กล่าวทักทายนางเอกของเราตามสไตล์มันนั่นแหละครับแล้วก็ถามไถ่ทุกสุขดิบแต่นางเอกของเราก็ไม่ได้สนใจนะครับก็ได้ตวาดไปอย่างเดียวหลังจากนั้นมันก็เลยถามเรื่องงานแต่งไอ้พระเอกเนี่ยก็ได้ถือโอกาสนะครับกะว่าจะเชิญมาเลยแต่นางเอกของเราก็ได้ตวาดไปอีกนะครับว่าฉันไม่ให้มาฉันไม่เคยนับถือคุณเป็นพ่อของฉันคุณกลับไปเลยนะเราไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกันหลังจากนั้นไอ้พ่อเลี้ยงมันก็เลยขอตัวกลับบ้านนะครับส่วนพระเอกของเราก็เลยเดินมาหานางเอกแล้วก็ได้ขอโทษไปนะครับที่พาเข้ามาโดยที่ไม่บอกนางเอกนางเอกของเราก็แอบเซ็งนิดนึงนะครับแต่ว่าก็พูดอะไรได้ไม่เยอะนะครับตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นเช้าวันใหม่พระเอกของเราก็ออกไปทำงานเรียบร้อยนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็อยู่บ้านสักพักหนึ่งมีคนมากดออดหน้าบ้านเป็นพ่อเลี้ยงนั่นแหละครับเปิดเข้ามาจ้าเอ๋ แล้วนางเอกของเราก็ไม่ได้เชิญนะครับพ่อเลี้ยงเนี่ยได้พุ่งตรงเข้ามาในห้องแล้วก็ได้บอกนะครับแฟนของเธอเนี่ยน่าจะรวยน่าดูเลยนะเนี่ยใครเชิญคุณเข้ามาคะเนี่ยคุณออกไปเลยฉันไม่ต้อนรับคุณอย่างคุณค่ะทำไมเลยอย่างน้อยฉันก็เคยเป็นพ่อของเธอนะเธอจะรังเกียจอะไรฉันขนาดนั้นเธอเองเนี่ยก็ยิ่งโตยิ่งสวยนะเธอจำได้ไหมสมัยตั้งแต่เธอเด็กๆจากนั้นนางเอกของเราก็โมโหเลยนะครับเพราะว่ามันเริ่มพูดเรื่องอดีตแล้วก็ได้ฟาดป้าบไปทีนึงแต่พ่อเลี้ยงก็ไม่ได้สนใจนะครับก็ได้ส่งยิ้มให้ทีนึงแล้วก็ได้บอกนะครับสงสัยเธอจะลืมใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะรื้อฟื้นให้เธอเองนั่นแหละครับหลังจากนั้นมันก็ได้เปิดอันติใส่แล้วหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตัดมาตอนเย็นนะครับนางเอกของเราก็มานั่งกินข้าวกับคุณสามีคุณสามีก็ได้บอกนางเอกของเราอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะเชิญพ่อเลี้ยงของคุณมากินข้าวที่บ้านของเรานะครับเราจะได้สานความสัมพันธ์กันมันจะตื้ออะไรนักหนาเนี่ยคือไอ้พระเอกนี่ผมไม่เข้าใจเลยนะครับคือมันจะตื้ออะไรนักหนากับไอ้พ่อเลี้ยงเนี่ยงงมากเลยดูแล้วแม่งหงุดหงิดว่ะจากนั้นนางเอกของเราก็ปฏิเสธไปนะครับแต่ไอ้คุณสามีก็ขยันขยอเล้าหรืออยู่นั่นแหละจนนางเอกของเราก็เลยบอกว่าตามใจคุณค่ะพอตัดมาตอนเช้านะครับนางเอกของเราเปิดประตูเข้ามาจ้าเอ๋เป็นพระเอกของเรานะครับได้เชิญพ่อเลี้ยงมันมากินข้าวจริงๆด้วยพอมาถึงนะครับนางเอกของเราก็ทำหน้าเซ็งไอ้พระเอกก็เลยได้บอกนะครับว่าเป็นการดื่มกระชับความสัมพันธ์กันนิดนึงครับคุณไม่ต้องคิดอะไรมากนะจากนั้นนางเอกของเราก็เลยขอตัวเข้าบ้านนะครับเพราะว่าไม่อยากเจอหน้านะแล้วสักพักหนึ่งนั่นแหละครับตามสูตรนะครับไอ้พระเอกของเราเนี่ยก็ได้มึนแล้วก็หลับฝันดีเรียบร้อยนะครับส่วนพ่อเลี้ยงเนี่ยยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับโอ้โหมันจะคอแข็งอะไรขนาดนั้นจากนั้นก็เดินเข้าไปหานางเอกนะครับแล้วก็ได้บอกว่าเขาหลับไปแล้วนะหลับแล้วคุณก็กลับไปสิทำไมฉันจะต้องกลับด้วยอ่ะเธอไม่คิดถึงฉันหรือยังไงฉันรู้นะถึงเธอจะเกลียดฉันแต่เธอก็ขาดฉันไม่ได้ใช่ไหมจากนั้นนางเอกของเราก็เลยโมโหนะครับกำลังจะฟาดป้าไปแต่พ่อเลี้ยงมันก็ได้จับมือไว้นะแล้วหลังจากนั้นมันก็ได้เปิดอันติใส่แต่ระหว่างที่เปิดอันติอยู่นะครับไอพ่อเลี้ยงเนี่ยก็ได้พูดเกลี้ยกล่อมนางเอกของเราจนนางเอกของเรานะครับก็ได้มีความคิดขึ้นมาว่ามันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตัดมาตอนเย็นนะครับนางเอกของเราเนี่ยกับคุณสามีก็กำลังกินเวลาอยู่นะครับแต่ว่าคราวนี้นางเอกของเรานะครับได้นึกถึงคำที่พ่อเลี้ยงบอกนะครับว่าเขาคงไม่โอเคสินะเขาทำงานของเขาเสร็จแล้วเขาก็คงนอนเขาคงไม่สนใจเธอใช่ไหมก็เลยทำให้นางเอกของเรานะครับก็แอบเซ็งไอ้พระเอกแล้วก็ได้แบบแอบคิดถึงพ่อเลี้ยงอยู่นิดนึงพอตื่นมาตอนเช้านะครับนางเอกของเราเนี่ยก็ได้เดินไปบอกคุณสามีว่าวันนี้ฉันออกไปงานเลี้ยงรุ่นหน่อยนะคะอาจจะกลับดึกๆหน่อยอ๋อครับผมโอเคเลยครับผมถ้ายังไงถ้าไม่ไหวโทรมาบอกผมนะครับค่ะเดี๋ยวฉันโทรมาบอกคุณนะคะถ้าเกิดว่าฉันไม่ไหวแต่ว่าฉันคงไม่ดื่มเยอะหรอกเดี๋ยวฉันรีบไปรีบกลับนะคะจากนั้นนางเอกของเราก็ได้เดินจากไปแล้วก็ได้แอบมองพระเอกนิดนึงนะครับแล้วเธอเนี่ยก็ได้คิดในใจว่าฉันขอโทษคุณนะคะตัดมาอีกทีนั่นเลยครับนางเอกของเราไม่ได้ไปงานเลี้ยงนะครับมาโผล่ที่บ้านพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงก็ได้ถามเธอคงคิดทบทวนได้แล้วใช่ไหมว่ามันจะต้องทำยังไงนั่นแหละครับหลังจากนั้นนางเอกของเราได้เปิดอันติใส่แล้วหนังก็ได้กินเวลาไปนะครั บแล้วหลังจากนั้นนะครับทุกๆวันเนี่ยถ้านางเอกของเรานะครับมีเวลาว่างมันจะได้โทรหาพ่อเลี้ยงมันทุกๆวันถึงมันจะรู้นะครับว่าสิ่งที่มันทำเนี่ยมันผิดแต่ว่ามันก็เต็มใจที่จะทำนะครับหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงแบบ happy ending นะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ